แข่งกันมาบีกันมาครับ986 986 4110ครับโอ้พูดผิดมาแล้วนะครับโอ้โหนู่นรถโดยสารก็มาครับ โอ้รถสวยเอ๊13:13 นะครับได้เวลาของขบวน 171
กูมาทางนี้พี่ กูมาทางนี้ขึ้นมาข้างบน
171 นั้นออก ไปแล้วครับ รถสายใต้ครับขวัญใจคนใต้ ขบวนที่171กรุงเทพ สุไหงโกลกครับรถ เร็ว171หันหลังกลับมาครับ คุณปู่ GEK กำลังเดินรถกลับเข้าย่าน LD นะครับ
38นะฮะ
GEK 4038
ถอยหลังพี่
เปิดหัวมาด้วยขบวน171นะครับ ก็น่าจะไปวิ่งสวนวันนี้เรามารอขบวน พิเศษที่นานๆจะมานะครับไม่ใช่นานๆจะมานี่มาครั้งแรกด้วย เป็นรถบำรุงทางนะฮะรถบำรุงทางของทางเอกชน เป็นรถที่มีริ้วลายเป็นดอกมงดอกไม้นะครับ ไม่ใช่สีเหลืองๆส้มๆที่เราเคยเห็น เดินทางมาจากหนองปลาดุกครับ พ่วงกันยาว5คัน ขณะนี้น่าจะออกจากตลิ่งชันมาแล้ว ก็จะผ่านโค้งนี้แล้วครับเข้าที่บางซื่อ
อยู่ตลิ่งชัน
ขบวน211รถตะพานหินนะครับ ได้4410ทำขบวน
มาแล้วนะ ขบวนธรรมดา ที่211นะฮะ วันนี้ได้หัวรถจักร
กรุงเทพ
4110ทำขบวนนะ
ปลายทาง ตะพานหิน
กรุงเทพหัวลำโพงประธานประพานหินนะโอ้โห เร่งเครื่องมาแล้ว
4110ครับโอ้พูดผิด4410 4110 ข้างหลังนั้นเป็นตู้บทพนะฮะ โบกี้ชั้น2มีสัมภาระ
ผ่านไปแล้วครับขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ นี่แล้วนะ
ตอนนี้รถผ่านบางซ่อนมาแล้วนะครับ สายรับแจ้งมาว่าผ่านบางซ่อนมาแล้ว ก็เลยตั้งกล้องรอแล้วนะครับ สายสีแดงก็กำลังวิ่งผ่านไปทางโน้นพอดี จะมาเจอกันหรือเปล่าจะเอกันไหม สายสีแดงกำลังโผล่ครับ ไม่เจอกันนะ พลาดไปนิดนึง
โดยสารมาก่อนอ๋อมาพร้อมกันพี่
มาแล้วนะครับโอ้โหนู่นนู่นรถโดยสารก็มาครับขบวน234
รถบำรุงทางครับ
อันนั้นจะช้าหน่อยครับบำรุงทางปล่อยให้โดยสารผ่านไปก่อนช้าๆ โอ้โหดีภาพสวยครับขาดสายสีแดงไป
โอ้ย พี่เร่งหน่อยเร่งหน่อยครับ
เป็นรถรบนบำรุงทาง4228ครับอันนี้ขบวน234เอ้ยไม่ใช่นี่
มาแล้วตามหลังมาแล้ว
202ครับ รถสุรินทร์รถ
โอ้ย 202มาก่อนนะ
จากพิษณุโลก นึกว่า234
มาเวลาเดียวกันเลยนะ รถบำรุงทางหนักจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับมาบางซื่อครับ
เป็นรถลายดอกไม้นะครับ
ของเอกชนนะ
รักโลกเป็นรถเอกชนด้วยจอดอยู่หนองประดุกนานแล้วนะครับบำรุงทางอยู่ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะจอดถอดแคร่ล้อที่ ฉะเชิงเทราซ่อม
มาแล้ว
วิ่งนิ่มๆครับ Green Generation Worldwide นะครับโอ้รถสวยงามมากครับ รถอัดหินล้วนๆครับแล้วก็รถเกลี่ยหิน ไปตีคู่กับรถ202ครับเนี่ยเข้าใจว่าเป็นรถ234จากสุรินทร์
สวยข้างหน้าครับโอ้โห สวยงามจริงๆเลยครับโอ้โห
รถมาจอดที่ รางหนึ่งนะฮะรางแรกที่ไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็เข้าทางไว้ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์รถออก ขบวนสินค้า986
ระวังถูกด้วย
เข้ามาถึงพอดี วิ่งตามหลังรถรบน.ชุดนี้นะครับสำหรับ986แดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงดูไอร้อนขึ้นนี่
ค่อยๆดันนะฮะ ระวังด้วยนะ
ส่วนทางนี้ก็ถอยหลัง เดินรถกลับ เพื่อให้เข้าจอดได้ตาม จุดของพื้นที่นะครับ ตามตำแหน่งของรถที่จะต้องจอด
ต้องมีประแจให้เลยประแจ
ข่าวว่าพรุ่งนี้เขาจะไปทำการอัดหินบริเวณสะพานพระราม6 986มาแล้ว
ยังไม่ออกเลยนะ
เสียงหวีดจาก986ครับ
แล้วครับขบวนสินค้าของวัตถุด่วน 986
โอ้ย ตีคู่มาครับตีคู่มา GEA
โอ้ย โอ้ยแซงแซง 2 2 3 4ป่ะ
234นะครับขบวน234โอ้ย โน แข่งกันมาบีกันมาครับ986 986 986จะแซงแล้ว234กำลังจะแซง234กำลังจะแซง
แซงไม่แซงไม่แซง
เอา โอ้โหไปแล้ว4217ครับอาสตัม โอ้986แซงเข้า นี่ครับยังเคลียร์พื้นที่กันต่อ
พี่ถ้าเราอยู่ตรงนู้นเนี่ยได้เลย ไอ้ตรงนู้นเลยเราแวะตรงนู้นได้ สวยเลยหอมทุเรียนนะ
ตอนนี้ก็จัดการชุดรถล้อเลื่อนต่างๆนะครับ เพื่อให้รถเลยประแจเข้ามา
แล้วครับ
น่าจะพอดีทางแล้วนะครับ ก็จอดอยู่ที่นี่นะบางซื่อ ส่วนทางโน้นกำลัง ซ่อมบำรุงพื้นที่อยู่ข้างใน หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ รถก็จอด เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงตามชุดประแจ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ วันนี้มาชม ขบวนรถรบนนะรถบำรุงทางหนัก ชุดรถบำรุงทาง ก็เป็นของเอกชนนะ ที่ไม่ใช่สีเหลืองฮะสีขาวลายดอกไม้เป็นช่วง green นะพวก green Worldwide อะไรพวกนี้แหละจำไม่ได้ละ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ